ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องก็อยู่กับเกม Roblox นะครับน้องอยู่กับ map Blox Fruits นะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดเกม Blox Fruits สองพันยี่สิบสาม นะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปแรกเป็นการแจกโค้ด สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับน้องที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องในส่วนของโค้ดนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับน้องว่าเข้ามาดูคลิปนี้นะครับน้องก็คือไม่พลาดแน่นอนนะครับน้องเพราะว่าคลิปนี้นะครับน้องจะมีการแจกโค้ดฟรีๆถึง ยี่สิบสาม โค้ดกันเลยทีเดียวนะครับพี่บอกเลยนะครับน้องว่าใครที่แบบว่าอยากได้โค้ดแร่ๆนะครับน้องอยากได้โค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับน้องอยากได้โค้ดแบบว่าโหดๆนะครับน้องต้องเข้ามาดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นการแจกโค้ดโดยเฉพาะเลยนะครับน้องก็จะเป้ามาเลยนะครับน้องก็ถือว่าโค้ดที่อัปเดต สองพันยี่สิบสาม นะครับเนาะที่แบบว่ายังใส่ได้ในปัจจุบันนะครับเนาะก็จะเป้ามาเลยครับเนาะแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกผลปีศาจก่อนเลยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลปีศาจฟรีๆหนึ่งผลนะครับสามารถเลือกผลได้เลยนะครับเนาะว่าอยากได้ผลอะไรนะครับเนาะแล้วพี่จะมาสุ่มแจกละกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนได้ของฟรีๆจากพี่พี่จะปักหมุดไว้เลยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลปีศาจฟรีๆนะครับก็จะมีการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่กติกาก็มีอยู่ว่ากดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองแล้วแชร์เข้าไปในกลุ่ม Blox Fruits แล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์นะครับเนาะพร้อมทิ้งชื่อในเกมแล้วก็ชื่อเฟซให้พี่ไปตรวจสอบได้ด้วยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์จริงหรือเปล่านะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เอนะครับเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปแจกโค้ดฟรีๆนะครับพี่ขอแจกในส่วนของผลปีศาจหรือว่ามาสุ่มผลปีศาจตรงนี้ก่อนละกันนะครับเนาะสุ่มผลอะไรได้แจกผลนั้นเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ละกันนะครับเนาะมาดูนะครับว่าครั้งนี้นะครับเนาะพี่จะได้ผลหลักล้านหรือเปล่านะครับน้องๆถ้าสุ่มครั้งนี้พี่ไม่ได้ผลหลักล้านนะครับเนาะพี่จะกลับไปโลกสามแล้วนะครับเนาะเพราะว่าโลกสองนะครับเนาะพี่ไม่เคยได้ผลหลักล้านเลยนะครับน้องๆพี่จะกลับไปสุ่มโลกสามแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะโอ้โหเกลือจัดเลยนะครับเนาะแต่ก็ไม่เกลือเท่าไหร่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุ่มได้ผลอะไรแจกผลนั้นนะครับเนาะเดี๋ยวผลตัวนี้นะครับพี่ก็จะทิ้งไว้ตรงนี้ละกันนะครับเนาะเผื่อแบบว่ามีคนอยากได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกดทิ้งไปเลยละกันนะครับเพราะว่าพี่จัดเก็บไม่ได้อยู่แล้วนะครับเนาะก็คือผลแบบนี้นะครับเนาะพี่มีอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆก็ถือว่าทิ้งไว้ตรงนี้ละกันนะครับเนาะเผื่อแบบว่ามีคนอยากได้นะครับเนาะสำหรับผลตัวนี้นะครับเพราะว่า มันสามารถใช้ไว้ลงดันได้นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มีผลลงดันนะครับเนาะก็สามารถไปเก็บตรงนี้แล้วก็เอาไปลงดันได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆส่วนพี่ก็มีอยู่แล้วนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าผลตัวนี้นะครับก็คืออาจจะไม่เกลือเท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่าเป็นสีฟ้านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทิ้งตรงนี้ละกันนะครับเนาะให้คนนี้เก็บเอาละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าทิ้งไปละกันนะครับเนาะมาเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือโค้ดนะครับเนาะก็เป็นโค้ดเดิมจาก สองพันยี่สิบสอง นะครับเนาะแต่อัปเดต สองพันยี่สิบสาม นะครับวงน้องก็คือพี่จะมาอัปเดตโค้ดให้ดูด้วยนะครับเนาะว่ายังมีโค้ดไหนนะครับที่แบบว่ายังใส่ได้อยู่ สองพันยี่สิบสาม นะครับเนาะโค้ดแรกก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้เลยนะครับเนาะส่วนมากจะเป็นทางด้านของโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี ซะมากกว่านะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยครับเนาะโค้ดแรกก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับเนาะมาดูนะครับว่าโค้ดแรกจะได้หรือเปล่าโอ้โหได้มันจริงด้วยนะครับเนาะก็สังเกตได้เลยนะครับวงน้องว่าจะเป็นทางด้านของโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับเนาะก็สามารถเอาไปใส่กันได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคนไหนเคยใส่ไปแล้วนะครับจะไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับเนาะส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าเพิ่งหัดเล่นนะครับเนาะแล้วก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับก็คือสามารถไปใส่ได้เลยนะครับเนาะสามารถฟาร์มได้แบบยาวถึงหกชั่วโมงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถูกใจสายฟาร์มแน่นอนนะครับแล้วก็โค้ดนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของโค้ด restack นะครับเนาะก็สามารถไป restack ได้หนึ่งที่นะครับเนาะสำคัญมากๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าโค้ดนี้ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับเนาะก็สามารถไปใส่กันได้นะครับเนาะก็สามารถใส่ได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าโค้ดที่พี่เอามาให้วันนี้นะครับเนาะมีแต่โค้ดเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับเนาะแล้วก็บางโค้ดนะครับก็หมดอายุไปแล้วนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าโค้ดไหนนะครับเนาะยังไม่ได้ใส่นะครับก็รีบเอาไปใส่ได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับเนาะเพราะว่าโค้ดนะครับวงน้องจะมีวันหมดอายุด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้ใส่นะครับเนาะก็รีบหน่อยละกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่เพิ่งสร้างรหัสใหม่พี่จะแนะนำสุดๆเลยนะครับเนาะเพราะว่ามันจะดีมากๆนะครับเนาะเพราะว่ามันคูณสองเรื่อง อี เอ็กซ์ พี นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะโค้ดนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะกดใส่ไปเลยนะครับเนาะตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงกับสิบแปดนาทีแล้วนะครับวงน้องก็ถือว่าได้มาเยอะมากแล้วนะครับเนาะก็ใส่แล้วรีบไปฟาร์มได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะหรือว่าถ้ารวมทั้งหมดแล้วนะครับเนาะจะอยู่ที่หกชั่วโมงนะครับเนาะก็สามารถฟาร์มกันได้แบบยาวๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเล่นวันเดียวนะครับเนาะก็ level max กันเลยทีเดียวเชียวนะครับเนาะเพราะว่าฟาร์มได้แบบยาวๆถึงหกชั่วโมงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะพี่ก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดอื่นๆนะครับก็บอกมาได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโค้ดเงินนะครับเนาะหรือว่าโค้ดผลปีศาจนะครับหรือว่าอยากให้พี่แจกผลปีศาจฟรีๆนะครับหรือว่าแจกรหัสไก่ต้านะครับเนาะก็ สามารถนะครับเนาะคอมเมนต์มาได้นะครับน้องๆพี่บอกตลอดนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าคอมเมนต์นะครับเนาะก็คอมเมนต์ไปในทางที่แบบว่ามันแจกให้ด้วยละกันนะครับเนาะบางคนแบบว่ามาคอมเมนต์นะครับเนาะว่าพี่แจกอันนู้นให้หน่อยพี่แจกอันนี้ให้หน่อยนะครับเนาะก็คือบางอันนะครับเนาะมันก็แจกให้ไม่ได้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็มาพูดนะครับน้องๆก็คือทุกคนก็ดูพี่ใส่โค้ดแล้วกันนะครับเนาะก็ถ้าใครอยากได้โค้ดก็ดูตามนี้แล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะพูดถึงเรื่องเดือกันนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากเล่นกับพี่นะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากเล่นกับพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะ add ไปนะครับเนาะทิ้งชื่อเกมลงใต้คลิปนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะ add ไปเองนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆหรือว่าอยากได้ชื่อพี่นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ละกันนะครับแล้วก็สามารถ add มาเดี๋ยวพี่จะรับแล้วก็มาเล่นนั่นด้วยกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแบบว่าไปล่านะครับเนาะเจ้าทะเลอะไรประมาณนี้นะครับเนาะหรือว่าสุ่มผลปีศาจให้แบบฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าแจกผลปีศาจให้แบบฟรีๆนะครับเนาะถ้าอยากได้ของกับพี่นะครับเนาะก็สามารถ add มาเล่นกับพี่ได้นะครับเนาะหรือว่าอยากให้พี่ add ไปนะครับเนาะก็บอกมาได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะ add ไปแล้วก็เรามาเล่นด้วยกันนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกับพี่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะตอนนี้เราใส่มาถึงโค้ดไหนแล้วนะครับเนาะดูเหมือนว่าพี่จะใส่มาเยอะแล้วนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ลืมบอกไปเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับขี้เกียจแบบว่าดูจากนี้นะครับเนาะก็คือโค้ดจะอยู่ใต้คลิปนะครับสามารถลงไปเอาใต้คลิปได้นะครับเนาะจะมียี่สิบสามโค้ดนะครับเนาะก็สามารถเอาไปใส่กันได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สามารถเอาไปฟาร์มได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็อยู่ใต้คลิปก็มีนะครับเนาะหรือว่าอยากดูคลิปไปด้วยนะครับเนาะก็คือถ้าอยากดูคลิปไปด้วยนะครับจะมีโอกาสได้ของฟรีนะครับเนาะแต่ถ้าลงไปเอาโค้ดเลยนะครับจะไม่มีโอกาสได้ของฟรีนะครับเนาะเพราะว่าทุกคนจะไม่ได้ดูคลิปนะครับแล้วแล้วก็จะไม่รู้นะครับเนาะว่าคลิปนี้พี่แจกอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็พูดอะไรไปบ้างนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับน้องๆถ้าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะพี่แนะนำให้ดูคลิปพี่ให้จบดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าพี่จะมีของฟรีแจกทุกวันแจกทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับเนาะพี่ใส่มาเยอะแล้วนะครับน้องๆก็อยู่ที่สองชั่วโมงกับสามสิบห้านาทีนะครับเนาะเรียกได้ว่าเยอะจัดๆเลยนะครับน้องๆพี่ก็เอาแบบว่าแบบนี้ละกันนะครับเนาะก็คือลงไปเอาใต้คลิปดีกว่านะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดมันเยอะจัดเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าใส่นะครับเนาะก็คือได้ถึงหกชั่วโมงนะครับเนาะก็ยี่สิบสามโค้ดนะครับน้องๆปกติจะมียี่สิบสี่นะครับเนาะแต่โค้ดหมดอายุไปนานแล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเหลือแค่ยี่สิบสามนะครับเนาะก็ลงไปเอากันได้นะครับน้องๆรีบเอาไปใส่นะครับเนาะเพราะว่าโค้ดจะมีวันหมดอายุนะครับเนาะถ้าคนไหนยังไม่ได้ใส่ก็รีบหน่อยละกันนะครับเนาะส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าเคยใส่ไปแล้วนะครับเนาะถ้าคนไหนเคยใส่ไปแล้วนะครับก็จะไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าวันนี้นะครับวงน้องพี่ก็มาแจกโค้ด สอง พันยี่สิบสาม ให้ดูนะครับเนาะว่ายังมีโค้ดไหนที่ยังใส่ได้อีกนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วชอบคลิปแนวนี้นะครับเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะถ้าในแจกให้ได้แจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับถ้าผู้ติดตามใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยละกันนะครับเนาะถ้าครบ สามแสน คนติดตามนะครับเนาะจะมีการแจกในส่วนของรหัสเทพฟรีๆหนึ่งรหัสนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Blox Fruits หนึ่งรหัสนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ Free Fire หนึ่งรหัสนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนเล่นทั้ง Blox Fruits แล้วก็ Free Fire นะครับเนาะก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอใหม่คลิปหน้าละกันก็เป็นวันพรุ่งนี้ละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย